บทที่ ห้า การฝึกฝนในจิต ภายในห้องพักที่อับทึบและเงียบสงัดหลังจากเหตุการณ์นองเลือดเมื่อครู่ เฟิงเทียนนั่งขัดสมาธิอยู่บนเตียงไม้เก่าๆด้วยท่าทีสงบนิ่งทว่าภายในใจของเขากลับเต็มไปด้วยความตึงเครียดที่หมุนวนราวกับพายุ การสังหารสาวใช้และการสั่งสอนอาซานเป็นเพียงการระบายความโกรธแค้นเพียงชั่ววูบเท่านั้น เขาตระหนักดีว่าศัตรูที่แท้จริงหาใช่พวกมดปลวกเหล่านี้ แต่เป็นเฟิงหลางและฮูหยินใหญ่ผู้กุมอำนาจในตระกูล โดยเฉพาะเฟิงหลางพี่ชายต่างแม่ผู้มีพรสวรรค์ระดับสูง ตอนนี้มันบรรลุถึงขอบเขตรวบรวมปราณขั้นที่สามแล้วซึ่งนับว่าเป็นอัจฉริยะในหมู่คนรุ่นเดียวกัน ช่องว่างระหว่างเฟิงเทียนที่เพิ่งฟื้นฟูร่างกายกลับมาอยู่เพียงขั้นเริ่มต้นของขอบเขต ก่อกำเนิดกับผู้ใช้พลังปราณที่แท้จริงนั้นห่างชั้นกันราวกับผืนดินและท้องฟ้า หากปะทะกันซึ่งหน้าในตอนนี้เฟิงเทียนรู้ดีว่าโอกาสรอดของเขามีไม่ถึงหนึ่งส่วน ต่อให้มีเนตรวิเคราะห์ที่มองเห็นจุดอ่อน แต่หากร่างกายตอบสนองไม่ทันความเร็วของคู่ต่อสู้ ข้อมูลเหล่านั้นก็ไร้ความหมาย ข้าต้องแข็งแกร่งขึ้นเดี๋ยวนี้ เฟิงเทียนกัดฟันกรอดความปรารถนาในพลังลุกโชนในดวงตา เขาเรียกหน้าต่างระบบขึ้นมาอีกครั้ง เลื่อนดูฟังก์ชันต่างๆอย่างรวดเร็วสายตาของเขาไปหยุดอยู่ที่เมนูหนึ่งที่เขียนว่า ห้องฝึกฝนจำลองคำอธิบายระบุว่าเป็นมิติพิเศษที่จิตของผู้ใช้จะถูกดึงเข้าไปเพื่อฝึกฝนการต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่ระบบสร้างขึ้น โดยเวลาในมิตินี้จะเดินเร็วกว่าโลกภายนอกมหาศาล หนึ่งชั่วโมงในนั้นเทียบเท่ากับเพียงชั่วพริบตาในโลกจริง และที่สำคัญที่สุดคือไม่ว่าจะตายกี่ครั้งในห้องฝึกฝน ร่างกายจริงจะไม่ได้รับผลกระทบ มีเพียงความเหนื่อยล้าทางจิตใจเท่านั้น นี่คือสิ่งที่เขาต้องการเฟิงเทียนไม่ลังเลที่จะกดเลือกใช้งานฟังก์ชันนี้ทันที ระบบเริ่มการทำงานห้องฝึกฝนจำลองเป้าหมายจำลองข้อมูลของเฟิงหลาง สิ้นคำสั่งโลกทั้งใบของเฟิงเทียนพลันหมุนคว้าง ความรู้สึกเหมือนวิญญาณถูกกระชากออกจากร่างอย่างรุนแรงจนหน้ามืดวูบ เมื่อเขาลืมตาตื่นขึ้นอีกครั้ง สภาพแวดล้อมรอบตัวได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ผนังไม้ผุพังและกลิ่นอับชื้นหายไป แทนที่ด้วยพื้นที่สีขาวโพลนไกลสุดลูกหูลูกตา ไม่มีท้องฟ้าไม่มีพื้นดินมีเพียงความว่างเปล่าที่สว่างไสว และที่เบื้องหน้าของเขาห่างออกไปสิบเก้าร่างของชายหนุ่มสวมชุดหรูหราสีน้ำเงินยืนกอดอกด้วยท่วงท่าเย่อหยิ่ง ใบหน้านั้นคือคนที่เขาเกลียดเข้ากระดูกดำ เฟิงหลางร่างจำลองนี้ถูกสร้างขึ้นจากความทรงจำและข้อมูลที่ระบบรวบรวมไว้ มันเหมือนตัวจริงทุกประการทั้งรอยยิ้มเหยียดหยามแววตาดูถูกและกระแสพลังปราณที่แผ่ออกมากดดันจนอากาศรอบตัวสั่นไหว เข้ามาสิเจ้าขยะคิดจะสู้กับข้าหรือเร็วไปร้อยปี เฟิงหลางจำลองเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงดูแคลน พร้อมกับระเบิดพลังปราณสีขาวขุ่นออกมาห่อหุ้มร่างกาย เฟิงเทียนไม่รอช้าพุ่งตัวเข้าใส่ทันทีด้วยความเร็วสูงสุด หวังจะใช้ทักษะระยะประชิดจัดการ แต่ทว่าเพียงแค่เขาก้าวเท้าเฟิงหลางก็หายวับไปจากสายตารู้สึกตัวอีกทีคือแรงกระแทกมหาศาลที่กลางหน้าอก ปัง เฟิงเทียนกระอักเลือดคำโตร่างกายลอยละลิ้วเหมือนว่าวสายป่านขาดก่อนที่ภาพจะตัดไปพร้อมกับความรู้สึกเจ็บปวดเจียนตาย เริ่มใหม่เสียงระบบดังขึ้นเฟิงเทียนพบว่าตัวเองกลับมายืนที่จุดเริ่มต้นร่างกายไร้บาดแผลแต่ความเจ็บปวดเมื่อครู่ยังฝังลึกในความทรงจำเขาไม่ย่อท้อพุ่งเข้าไปใหม่อีกครั้งคราวนี้เขาพยายามใช้เนตรวิเคราะห์มองตามการเคลื่อนไหว แต่ความเร็วของเฟิงหลางนั้นเหนือกว่ามากดาบยาวในมือคู่ต่อสู้ฟันฉับเข้าที่ลำคอของเขาหัวของเฟิงเทียนหลุดกระเด็นเลือดพุ่งกระฉูดความตายมาเยือนอีกครั้งเริ่มใหม่เขาถูกฆ่าด้วยฝ่ามือทะลวงใจเริ่มใหม่ถูกเตะจนคอหักเริ่มใหม่ถูกจับฉีกแขนขาความตายซ้ำแล้วซ้ำเล่าเกิดขึ้นนับร้อยครั้งในเวลาอันสั้นจิตใจของคนธรรมดาคงแตกสลายไปแล้วกับการต้องเผชิญหน้ากับความตายที่สมจริงเช่นนี้แต่เฟิงเทียนไม่ใช่คนธรรมดาความเกลียดชังและความแค้นได้หล่อหลอมจิตวิญญาณของเขาให้แข็งแกร่งดุจเหล็กกล้าทุกครั้งที่ตายเขาไม่ได้กรีดร้องแต่เขากำลังจดจำจดจำวิถีดาบจดจำจังหวะการหายใจจดจำการหมุนเวียนของพลังปราณก่อนที่จะออกท่าโจมตีของเฟิงหลาง ครั้งที่หนึ่งร้อยห้าสิบเฟิงเทียนเริ่มมองเห็นเงาลางๆขององค์การเคลื่อนไหวเขาเอี้ยวตัวหลบคมดาบได้เป็นครั้งแรกแม้จะเสียแขนซ้ายไปครั้งที่สามร้อยเขาสามารถรับการโจมตีได้สามกระบวนท่าก่อนจะถูกฆ่าครั้งที่ห้าร้อยเฟิงเทียนเริ่มโต้ตอบเขาใช้ประโยชน์จากความประมาทของร่างจำลองที่ถอดแบบนิสัยเย่อหยิ่งของตัวจริงมา สวนหมัดเข้าที่ใบหน้าของเฟิงหลางได้หนึ่งครั้งแม้หลังจากนั้นเขาจะถูกสับเป็นชิ้นๆก็ตามระบบเทพไร้พ่ายทำงานอย่างบ้าคลั่งวิเคราะห์ข้อมูลการต่อสู้ทุกครั้งที่พ่ายแพ้แล้วส่งข้อมูลป้อนกลับเข้าสู่สมองของเฟิงเทียนวิชาประจำตระกูลเฟิงเพลงดับวายุคลั่งจุดอ่อนอยู่ที่ช่วงรอยต่อระหว่างกระบวนท่าที่สามและสี่มีช่องว่างเวลา ศูนย์จุดห้า วินาทีที่การป้องกันบริเวณสีข้างขวาจะลดลงเสียงระบบแจ้งเตือนดังก้องในหัว เฟิงเทียนสยายยิ้มทั้งที่เลือดท่วมปากในมิติสีขาวเจอตัวแล้วเขาเริ่มการต่อสู้ครั้งที่แปดร้อยเจ็ดสิบสองคราวนี้สายตาของเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเขาไม่วิ่งเข้าใส่แบบบ้าบิ่นแต่ยืนนิ่งรอจังหวะเฟิงหลางพุ่งเข้ามาด้วยความเร็วสูงดาบในมือวาดเป็นวงโค้งหมายจะฟันคอเฟิงเทียนก้มหัวหลบด้วยระยะห่างเพียงเส้นผมทันทีที่ดาบผ่านไปเขาเห็นการขยับของกล้ามเนื้อไหล่ขวาของเฟิงหลางเตรียมจะออกกระบวนท่าต่อเนื่องตรงนี้แหละ เฟิงเทียนคำรามลั่นแทนที่จะถอยเขาพุ่งสวนเข้าไปในระยะประชิดใช้ไหล่กระแทกเข้าที่อกของเฟิงหลางเพื่อทำลายจังหวะก่อนจะใช้มือขวาที่เกร็งจนแข็งเกร็งดุจกรงเล็บแทงสวนเข้าไปที่สีข้างขวาจุดที่ระบบระบุว่าเป็นช่องโหว่ ฉึกเสียงเนื้อฉีกขาดดังสนั่นนิ้วมือทั้งห้าของเฟิงเทียนจมลึกลงไปในเนื้อของเฟิงหลางทะลวงผ่านกล้ามเนื้อเข้าไปทำลายไตเฟิงหลางจำลองร้องคำรามด้วยความเจ็บปวดแต่ยังไม่สิ้นฤทธิ์มันพยายามจะใช้พลังปราณระเบิดร่างเฟิงเทียนออกแต่เฟิงเทียนไวกว่าเขาใช้มือซ้ายคว้าจับข้อมือที่ถือดาบของมันบิดอย่างแรงจนกระดูกหักแล้วแย่งดาบมาถือไว้ในมือคนที่จะตายคือแก เฟิงเทียนตวาดก้องพร้อมกับตวาดดาบในมือเป็นแนวขวาง ตัดผ่านลำคอของเฟิงหลางอย่างแม่นยำและรุนแรง หัวของนายน้อยตระกูลเฟิงลอยหมุนคว้างกลางอากาศ ดวงตายังคงเบิกโพลงด้วยความตกตะลึง ร่างไร้หัวทรุดลงกับพื้นเลือดสีแดงฉานสาดกระเซ็นย้อมพื้นที่สีขาวให้กลายเป็นสีเลือด การจำลองเสร็จสิ้น ชนะ ใช้เวลาฝึกฝนในจิต หนึ่งพันสองร้อย รอบ เวลาโลกจริงที่ผ่านไป สิบ วินาที ได้รับความเข้าใจในวิชา เพลงดาบวายุคลั่ง ระดับ เชี่ยวชาญ แสงสว่างสีขาววาบขึ้นอีกครั้งดึงสติของเฟิงเทียนกลับสู่โลกความเป็นจริง เขาสะดุ้งเฮือกลืมตาโพลงขึ้นมาในห้องพักที่มืดสลัว ร่างกายของเขาชุ่มโชกไปด้วยเหงื่อเย็นราวกับเพิ่งขึ้นมาจากน้ำ ลมหายใจหอบถี่รุนแรงหัวใจเต้นระรัวเหมือนกลองศึกความเจ็บปวดจากการถูกฆ่านับพันครั้งยังคงหลอนอยู่ในระบบประสาท แต่ทว่าแววตาของเขากลับสว่างโรจน์ด้วยประกายแห่งความมั่นใจที่น่าสะพรึงกลัว เขาค่อยๆยกมือขึ้นมองดูแม้ระดับพลังของเขาจะยังเท่าเดิม แต่ความรู้สึกและความเข้าใจในการต่อสู้นั้นเปลี่ยนไปคนละระดับ เขารู้สึกเหมือนเพิ่งผ่านสมรภูมิเลือดมานับสิบปี ทุกการเคลื่อนไหวของเฟิงหลางถูกถอดรหัสและบันทึกไว้อย่างละเอียดในสมอง เขามองเห็นภาพตัวเองฉีกร่างพี่ชายต่างแม่คนนั้นเป็นชิ้นๆได้อย่างชัดเจน เฟิงเทียนลุกขึ้นจากเตียงเดินไปที่อ่างน้ำเก่าๆเพื่อล้างหน้าล้างตาเมื่อเงยหน้าขึ้นมองกระจกทองเหลืองที่แตกร้าว เขาเห็นเงาสะท้อนของเด็กหนุ่มที่มีรอยยิ้มมุมปาก รอยยิ้มที่ไม่ได้เกิดจากความสุข แต่เป็นรอยยิ้มของปีศาจร้ายที่เพิ่งค้นพบวิธีล่าเหยื่อที่สมบูรณ์แบบ เฟิงหลาง เจ้าภูมิใจในพรสวรรค์และวิชาของเจ้านักใช่ไหม รออีกไม่นานข้าจะใช้สิ่งที่เจ้าภูมิใจที่สุดนั้น ส่งเจ้าลงนรกด้วยมือของข้าเอง เขาพึมพำกับตัวเองเบาๆก่อนจะกำหมัดแน่นพลังปราณในร่างตอบสนองต่อจิตสังหารที่พลุ่งพล่าน การฝึกฝนในนรกจำลองได้เปลี่ยนให้เขากลายเป็นเครื่องจักรสังหารที่พร้อมจะบดขยี้ทุกคนที่ขวางทาง และงานประลองประจำปีที่จะมาถึงในอีกไม่กี่วันข้างหน้า จะเป็นเวทีเปิดตัวที่นองเลือดที่สุดในประวัติศาสตร์ตระกูลเฟิง